เพจดังวิเคราะห์ทำไมคนไปเที่ยวเกาหลีใต้น้อยลง คาดอาจเข็ดตม.เจอประสบการณ์ไม่ประทับใจ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจรวมทัวร์ไฟไหม้ได้โพสต์เฟซบุ๊กวิเคราะห์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกาหลีใต้นั่นก็คือปรากฏการณ์เกาหลีใต้ฮอตน้อยลงจากดินแดนที่เคยครองใจนักท่องเที่ยวเหตุใดถึงได้รับความนิยมลดลงในช่วงที่ผ่านมาโดยระบุว่าทางแอดมินได้มีโอกาสเดินทางไปเกาหลีใต้ในรอบสองปีจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งหลายคนอาจคาดเดาสาเหตุได้ว่าเกี่ยวกับข่าวเชิงลบประเทศอื่นน่าสนใจมากขึ้นรวมถึงนักท่องเที่ยวเปิดรับวัฒนธรรมของหลายประเทศเพิ่มขึ้นโดยทางเพจได้วิเคราะห์สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกาหลีใต้ฮอตน้อยลงดังนี้ หนึ่ง การปฏิเสธการเข้าประเทศจากตม.ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ที่นักท่องเที่ยวไทยหลายคนพบเจอมีหลายกรณีที่ถูกปฏิเสธแบบไม่ทราบสาเหตุสร้างความไม่สบายใจให้กับนักท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมาก สอง ระบบ เค อี ที เอ ระบบการอนุมัติการเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ของเกาหลีใต้ที่สร้างความยุ่งยากให้กับนักท่องเที่ยวกรอกข้อมูลเยอะเสียเวลาและมีค่าธรรมเนียม สาม จำนวนนักท่องเที่ยวไทยลดลงผลการสำรวจพบว่าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดจำนวนนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเกาหลีใต้ลดลงอาจเป็นเพราะปัจจัยด้านเศรษฐกิจการปฏิเสธการเข้าเมืองและความนิยมของประเทศอื่นๆที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นจีนที่ฟรีวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวชาวไทย สี่ ความกังวลเกี่ยวกับการลักลอบทำงานผิดกฎหมายมีข่าวลือหนาหูว่านักท่องเที่ยวไทยบางส่วนลักลอบทำงานผิดกฎหมายในเกาหลีใต้สร้างความกังวลให้กับทั้งสองประเทศและภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของคนไทยที่คนเกาหลีส่วนใหญ่มองเข้ามา ห้า การเผยแพร่ประสบการณ์เชิงลบผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เช่นถูกปฏิเสธการเข้าเมืองถูกเจ้าหน้าที่ตม.พูดจาไม่ดีถูกทำร้ายสร้างความหวาดกลัวให้กับนักท่องเที่ยวไทยคนอื่นๆส่วนประสบการณ์ที่ได้เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้คือ หนึ่ง บรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวมีความเป็นส่วนตัวสูงขึ้นอาทิเวลาพูดคุยจะรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวขึ้นไม่ต้องกลัวคนรู้เรื่องที่เราพูดถึง สอง อาหารอร่อยขึ้นเมื่อเข้าไปกินอาหารท้องถิ่นรู้สึกว่ารสชาติอาหารอร่อยขึ้นมากๆไม่ใช่แค่รสชาติอร่อยแต่บรรยากาศยังดีและการบริการที่ดีขึ้น สาม การเดินทางไม่ต่างจากเดิมนักแต่แท็กซี่ไม่เลือกหรือปฏิเสธผู้โดยสารเหมือนสมัยก่อน สี่ ช้อปปิ้งสนุกขึ้นไม่ต้องแย่งกับใครไม่ต้องโกยของที่ฮิตในไทย ห้า สายถ่ายคอนเทนต์เที่ยวสนุกขึ้นเพราะคนไทยมาน้อยคอนเทนต์ก็น้อยตามไปด้วยเวลาเจออะไรใหม่ๆแปลกๆสามารถโพสต์ได้เลยโดยไม่ต้องคิดว่าจะซ้ำกับใคร หก ราคาตั๋วเครื่องบินไม่ได้แพงมากเกินไปและโรงแรมก็มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ